มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บีบหัวใจ สาวโพสต์ขอความช่วยเหลือแต่งรูปให้หนูหน่อย ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่ทำเอาชาวโซเชียลถึงกับต้องเสียน้ำตาอีกแล้วนะคะ หลังเด็กหญิงคนหนึ่งที่เข้ามาขอความช่วยเหลือในกลุ่มการแต่งภาพให้เธอ โดยเธอได้เข้ามาขอความช่วยเหลือในกลุ่ม แต่งภาพ พร้อมกับโพสต์ภาพสองภาพ ที่เป็นรูปของเธอและคุณพ่อของเธอยืนอยู่หน้าบ้าน พร้อมกับข้อความว่าแต่งให้หนูอยู่ข้างๆกับคุณพ่อได้ไหมคะ พ่อหนูไม่อยู่แล้วค่ะ หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกโพสต์ลงไปในกลุ่มก็มีผู้เข้ามากดไลค์มากมายถึง 40,000 ครั้ง และมีคอมเมนต์มากมายกว่า 2,500 ข้อความนะคะ ทั้งเข้ามาแต่งรูปให้กับน้อง และเข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมายเลยค่ะ ซึ่งเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวดีๆนะคะทำให้เราได้เห็นถึงน้ำใจที่ทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือ และเป็นกำลังใจให้กันและกันในทุกเมื่อนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มสังคมบนโลกออนไลน์ก็ตามค่ะสำหรับคนที่คุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ อย่าลืมรักแล้วก็ดูแลท่านให้ดีนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ